ถ้าหาภาพโป๊ของซาร่าหรือหาคลิปโป๊ของซาร่าหรือมาเม้นในเชิงเสื่อมเสียได้เนี่ย คนคนนั้นน่ะจะได้เป็น member วี ไอ พี ของกลุ่มนั้น
เฮ้ย อ่ะซาร่ารับงานเอ็น ซาร่าเป็นแม่เล้า
คือตอนนั้นด้วยกระแสข่าวที่มันดราม่าแล้วมันก็แรงมาก มันก็เหมือนมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่ม วี ไอ พี ที่เหมือนเขาเอ่อเหมือนทักมาถามผู้จัดการว่าเหมือนแบบว่าเออซาร่ารับงานเอ็นอะไรหรือเปล่า เราก็ถามผู้จัดการว่าอะไรงานเอ็นเขาก็อธิบายให้เราฟังว่าเหมือนมีคนพยายามจะ
เออ
discredit เราเหมือนว่าถ้าสมมติหาภาพโป๊ใช่ไหมหาอะไรสักอย่างแบบได้เงี้ยจะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตอนนั้นผู้จัดการเห็นก็ก็ได้มีการดำเนินเรื่องแบบฟ้องร้องเป็นเรื่องเป็นราว
ก็มีเพื่อนส่งข้อความมาว่าเฮ้ยทำไมแบบมีคนทำอย่างนี้กับศิลปินของของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่านเราก็ตกใจเพราะว่าในแชทนั้นน่ะคือเขาแคปแชทแล้วก็ส่งมาก็ก็ประมาณว่าถ้าหาภาพโป๊ของซาร่าหรือหาคลิปโป๊ของซาร่าหรือมาเม้นในเชิงเสื่อมเสียได้เนี่ย
อ่า
คนคนนั้นน่ะจะได้เป็น member วี ไอ พี ของกลุ่มนั้น
เฮ้ยอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
แล้วในกลุ่มนั้นก็ส่งรูปโป๊กันอะไรอย่างเงี้ยที่เขาส่งมานะคะแล้วเสร็จปุ๊บเราก็โอเครับทราบเราก็เตรียมแล้วว่าเราจะเอ่อว่าเราจะ action กลับยังไงอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นมาเลยค่ะ ทักทักมาเลยเพราะว่าเราจะรับงานให้น้องอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ทักมาเป็นรูปใส่ชุดข้าราชการ เราไม่รู้เขาเป็นข้าราชการจริงหรือเปล่างานในวงการบันเทิงต่างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปุ่น
อ๋
เนี่ยปุ่นเป็นคนรับให้
อ่าโอเค
อ
น้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อ่ะ
ไม่ใช่งานเอ็น
จะมี จะมีงานอะไรต้องผ่านปุ่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอวันนั้นก็มีคนใช้รูปโปรไฟล์เป็นข้าราชการซึ่งเราไม่รู้หรอกเป็นข้าราชการจริงหรือเปล่า
อ่ะ อ่า ค่ะ
ก็ทักมาว่าเออน้องซาร่าเนี่ยรับงาน โป๊ไหม
อ่า
ถ่ายแบบคู่กับชายหนุ่มแล้วเราก็บอกว่าเออเป็นงานประเภทไหนเขาบอกว่าเป็นงานแบบ private พิมพ์รายละเอียดเข้ามาเลยนะคะว่ายังไงเพราะเราต้องการจะดูหลักฐานว่าเนี่ยมันมีข้อความจริงๆ
อืมอืม
อ่า
ซึ่ง ซึ่งทุกอย่างเราก็แคปเก็บเอาไว้แล้วเราก็ปิดประเด็นไปด้วยว่าถ้าเป็นงานแนว entertain private ไม่รับ
ไม่เอาทำงานแบบไหนบ้าง
ก็เป็นงานรีวิวสินค้าต่างๆ นานางานในวงการละครพิธีกรก็คือได้หมดอะเรา
อ่ะเอาให้ชัดให้ทางบ้านฟังนะหนึ่งคือรีวิวเป็นแม่ค้าสองนักแสดง
รีวิวค่ะ สินค้าแม่ค่ะ ค่ะ
สาม
ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบอะไรอย่างเนี้ยค่ะ เดินแบบอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็งานธุรกิจประจำของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
แต่งานหลักคือเป็นแม่ของเอมิลี่กับกับแม็กซ์เวลล์
เป็นแม่เอมิลี่กับแม็กเซลค่ะ รู้สึกไม่ดีแล้วค่ะ เพราะเหมือนพอมันมีประเด็นนั้นมาคนก็มาถามเราเยอะอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเอ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างที่มันจะต้องแบบว่าปกป้องตัวเองเนี่ยค่ะ เราก็เลยดำเนินตามกฎหมายให้มันให้มันเคลียร์เป็นเป็นเรื่องไป พอเราเดินเรื่องเสร็จปุ๊บฝั่งฝั่งทางเขาที่เหมือนสร้างเรื่องอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนมีคดีติดตัวเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนเขาก็เงียบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าตามข่าวนะจริงมันไม่สนุก สมมติออกมาบอกเงี้ยเอาจริงไม่มีคนอ่าน นี่คือวิถีของ คนเสพข่าวต้องเข้าใจ
แต่มันก็ไม่แฟร์สำหรับคนที่โดนข่าวไง
ใช่
พอเวลาข่าวหนักๆเขาโดน